การปฏิบัติตน จากการฝังแร่รังสีรักษาต่อมลูกหมากไอโอดีน หนึ่งสองห้า
การฝังแร่รักษามะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นวิธีการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากด้วยรังสีรักษาจากภายใน โดยใส่แหล่งกำเนิดแร่กัมมันตรังสีไอโอดีน หนึ่งสองห้า ในแคปซูลขนาดเล็กซึ่งมีลักษณะเป็นเม็ดแร่ที่หุ้มอยู่ในแคปซูลไททาเนียม ขนาดกว้าง หนึ่งมิลลิเมตร ยาว ห้า มิลลิเมตร การฝังแร่นี้จะช่วยให้ทำลายเซลล์มะเร็งที่ต่อมลูกหมากได้ค่ะ ก่อนการผ่าตัด หนึ่ง แจ้งข้อมูลส่วนตัวและประวัติทางการแพทย์ แจ้งแพทย์เกี่ยวกับโรคประจำตัว ยาที่ทานประจำ การแพ้ยา อาหารเสริม สมุนไพร การเสพสารเสพติด แจ้งเกี่ยวกับการผ่าตัดหรือหัตถการทางการแพทย์ที่เคยได้รับ สอง ตรวจร่างกาย แพทย์จะตรวจร่างกาย วัดความดันโลหิต ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อาจมีการตรวจเพิ่มเติม เช่น เอ็กซเรย์ ซีทีสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ขึ้นอยู่กับประเภทของการผ่าตัด สาม งดอาหารและเครื่องดื่ม โดยทั่วไปจะงดน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง และงดอาหาร แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนการผ่าตัด ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการสำลักอาหารระหว่างการผ่าตัด สี่ เตรียมตัวด้านร่างกายและจิตใจ อาบน้ำสระผมให้สะอาด ตัดเล็บ ถอดเครื่องประดับ โกนขนบริเวณที่จะผ่าตัด หากแพทย์สั่ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ฝึกเทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การหายใจเข้าลึกๆ ห้า งดสูบบุหรี่ ควรเลิกสูบบุหรี่ก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด หก งดดื่มแอลกอฮอล์ ควรงดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด เจ็ด ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด หากมีข้อสงสัยใดๆ ควรสอบถามแพทย์หรือพยาบาล
ระหว่างการผ่าตัด
ระหว่างการผ่าตัด เมื่อผู้ป่วยย้ายเตียงมาที่เตียงห้องผ่าตัด แพทย์จะทำการตรวจสอบ ชื่อนามสกุล หัตถการ ตำแหน่งที่ทำการผ่าตัด ประวัติเกี่ยวกับสุขภาพฟันในช่องปาก ประวัติการแพ้ยาแพ้อาหาร เพื่อเป็นการตรวจสอบอีกครั้งก่อนการผ่าตัด จากนั้นวิสัญญีแพทย์จะทำการดมยาสลบ โดยพิจารณาจากหัตถการและสภาพร่างกายของผู้ป่วย โดยฉีดยาชาเข้าบริเวณช่องไขสันหลัง ระหว่างนี้ผู้ป่วยจะต้องนอนตะแคงขวา และก้มศีรษะโค้งตัวให้ได้มากที่สุด เมื่อทำการใส่ยาชา บริเวณช่องไขสันหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิสัญญีแพทย์จะปรับท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย และทำการตรวจสอบระดับการชา เมื่อได้ระดับการชา แพทย์จะทำการจัดท่าโดยการพันผ้ายืดที่ขาทั้งสองข้าง และนำขาขึ้นขาหยั่ง ยกขาสูงดังภาพ แพทย์จะทำการทำความสะอาดบริเวณหัตถการ และทำการผ่าตัดฝังแร่รังสีรักษา โดยฝังแร่ไอโอดีน หนึ่งสองห้า แพทย์จะทำการใส่หัวอัลตราซาวด์บริเวณก้น จากนั้นจะนำภาพดังกล่าวพิจารณารวมกับนักฟิสิกส์ในการประเมินการวางเม็ดแร่ที่ต่อมลูกหมาก ตามดังวิดีโอดังนี้ โดยแพทย์จะทำการฝังแร่บริเวณต่อมลูกหมาก เป็นการฝังแร่รังสีรักษาแบบถาวร ซึ่งแร่ไอโอดีน หนึ่งสองห้า จะมีครึ่งชีวิตประมาณ หกสิบ วัน หลังจากที่ผ่าตัดหัตถการฝังแร่ไอโอดีน หนึ่งสองห้า เสร็จ ทีมวิสัญญีจะมีการติดตามสัญญาณชีพของผู้ป่วยที่ห้องพักฟื้น ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงตามอาการ
หลังการผ่าตัด การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยญาติและผู้ดูแล หนึ่ง ผู้ป่วยต้องไม่ออกจากห้องพักจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ญาติควรปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดตามข้อกำหนดโรงพยาบาล สอง ให้ผู้ป่วยใช้ห้องน้ำและห้องส้วมที่อยู่ในห้องพักเท่านั้น ญาติหรือผู้ดูแลไม่ใช้ห้องน้ำและห้องส้วมร่วมกับผู้ป่วย สาม กรณีผู้ป่วยพบเม็ดลักษณะคล้ายไส้ดินสอตกหล่นอยู่ภายในห้องพัก ห้ามหยิบจับหรือสัมผัสโดยเด็ดขาด โดยให้รีบแจ้งพยาบาลผู้ดูแลหอผู้ป่วย หรือแพทย์เจ้าของไข้ทราบโดยทันที เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีดำเนินการจัดเก็บต่อไป สี่ กรณีพยาบาลเข้าปฏิบัติงานหรือญาติเข้าเยี่ยมในห้อง ผู้ป่วยต้องไม่อยู่ใกล้ชิดบุคคลเหล่านี้ โดยให้อยู่ห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร ห้า ญาติหรือผู้ดูแลไม่ควรสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่ม หรือรับประทานอาหารในห้องพักผู้ป่วยค่ะ
การปฏิบัติตัวเมื่อออกจากโรงพยาบาล หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับสตรีมีครรภ์ ทารก และเด็กเล็ก โดยเฉพาะ สอง เดือนแรกหลังจากการรักษา สอง หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลในครอบครัวเป็นเวลานานๆ และให้อยู่ห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สาม งดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ หนึ่ง สัปดาห์หลังการรักษา สี่ ควรแยกนอน หรือนอนให้ห่างจากบุคคลในครอบครัว รวมทั้งคู่สมรส อย่างน้อย หนึ่ง เมตร ห้า กรณีภรรยาหรือญาติที่อาศัยในครอบครัวเดียวกันตั้งครรภ์ในระหว่างการรักษา ให้แจ้งแพทย์ผู้รักษาและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีทราบ เพื่อขอคำแนะนำในการปฏิบัติตัวเพิ่มเติม หก ไม่ควรใช้ห้องน้ำร่วมกับบุคคลอื่นในครอบครัว ถ้าเป็นไปได้นะครับ เจ็ด ต้องไม่หยิบจับหรือสัมผัสโดยตรงกับเม็ดวัสดุกัมมันตรังสี ในกรณีที่พบเม็ดวัสดุกัมมันตรังสีหลุดออกมาจากตัวผู้ป่วยให้ใช้ช้อนตักหรือคีมหนีบแล้วนำไปเก็บไว้ในภาชนะโลหะหรือสเตนเลส และให้นำส่งคืนโรงพยาบาลตามที่แพทย์นัดครั้งต่อไป หรือให้แจ้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีทราบเพื่อดำเนินการต่อไป แปด เมื่อเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวที่มีเพื่อนร่วมเดินทางให้อยู่ห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร เก้า จำกัดการเดินทางโดยระบบขนส่งมวลชน เช่น รถเมล์ รถทัวร์ รถไฟฟ้า หรือเครื่องบิน สิบ ให้แสดงเอกสารที่ทางโรงพยาบาลผู้รักษาออกให้ ต่อเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง หากผู้ป่วยเข้ารับการตรวจวินิจฉัย หรือรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลอื่น สิบเอ็ด กรณีเดินทางไปต่างประเทศ ให้แสดงบัตรนี้ต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกครั้ง หากมีการตรวจพบการแผ่รังสีออกจากตัวผู้ป่วยที่ด่านตรวจของสนามบินหรือชายแดน
หลังจากที่ได้รู้วิธีในการปฏิบัติตนแล้ว เรามาทำแบบทดสอบกันครับ